ขอเชิญกระทู้ที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ท่านเท่าพิภพลิ้มจิตรกรถามความคืบหน้าในการแก้ไขและจัดโครงข่าย รองของระบบคมนาคมในฝั่งธนบุรี ขอเชิญครับรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านอธิรัฐ รัตนเศรษฐเป็นผู้ตอบครับขอเชิญรัฐมนตรีครับขอขอเชิญท่านสมาชิกเท่าพิภพครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่ พรรคก้าวไกลครับก็ วันนี้ครับขอบคุณท่านประธานแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านอธิรัฐนะครับรัตนเศรษฐ์ที่ได้มาตอบกระทู้วันนี้ด้วยได้สละเวลาเข้าใจว่าภารกิจนี้ก็รัดตัวแน่นหนามากนะครับแต่ก็ท่านให้ความสำคัญกับสภาเสมอก็มาตอบกระทู้อยู่บ่อยๆเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครม.ทั้งหมดนะครับ คำถามของผมเนี่ยมันก็เกิดมาจากขออธิบายอธิบายเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับท่านประธานเพื่อความเข้าใจไม่ยืดยาวครับก็คือ ฝั่งธนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีการเติบโตขึ้นเยอะนะครับในพื้นที่ผมเองมีรถไฟฟ้าสายสีทองสายสีน้ำเงินนะครับที่เป็น Circle Line ที่เป็นแยกท่าพระเนี่ยก็ มีเกิดขึ้นมากมายสร้างความสะดวกสบายให้กับ ประชาชนในพื้นที่อย่างมากนะครับในการเข้าเมืองมาทำงานในบริเวณสาทรหรือว่า เพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจให้กับฝั่งธนเป็นอย่างมากโดยคนที่อยู่ในฝั่งเมืองเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวอย่างเช่นตลาดพลูก็ได้นะครับรวมถึงมี บี ที เอส ที่เป็นสายเดิมอยู่แล้วเนี่ยทำให้ มีรถไฟฟ้าอยู่มากซึ่งถือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งมวลชนเนี่ยสายหลักนะครับเพราะว่าสามารถขนคนได้มากเอายกตัวอย่างอย่างสถานีธนบุรีเนี่ยมีคนใช้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนต่อวันนะครับก็ถือว่า จะมองว่าเยอะก็เยอะแต่ผมมองว่าอย่างน้อย ระบบสามารถรองรับได้มากกว่านี้นะครับถ้าไปเทียบกับสถานีอื่นในฝั่งเมืองที่อย่างจตุจักรเอยหรือสถานีต่างๆเนี่ยผมว่าน้อยกว่าเป็นสิบเท่าแล้วสามารถเพิ่มเป็นวันละเป็นแสนคนหรือสองแสนคนได้เลยด้วยซ้ำซึ่งปัญหาเนี่ยหลักๆนะครับมันก็มาจากขนส่งมวลชนสายหลักเนี่ยมันไม่มีระบบ feeder line นะครับหรือว่าระบบขนส่งสายรองมารองรับอย่างเพียงพอตามหลักการแล้วนะครับขนส่งสายหลักเนี่ยต้องวิ่ง เป็นเส้นตรงที่สุดใช่ไหมครับแล้วขนส่งสายรองอย่างพวกรถเมล์ รถสองแถว รถกระป๋อเนี่ยต้องมาวิ่งเป็นสายตัดแต่ปัจจุบันเนี่ยก็กลับพบว่ารถเมล์ต่างๆเนี่ยโดยมากเอาไปว่ายกตัวอย่างสถานีจตุจักรหมอชิดเนี่ยมาอย่างสยาม รถเมล์ก่อนสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยมีสายเท่าไหนตอนนี้มีเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ ก็เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ สะดวกที่สุดและทำกำไรมากที่สุดให้กับระบบ ให้กับบริษัทขนส่งขสมกหรือพวกบริษัทร่วมต่างๆนะครับจึงไม่มีใครอยากไปวิ่งเส้นทางที่ขาดทุนเท่าไหร่หรือว่าจะมาเป็น feeder line ให้กับ บี ที เอส เลยนะครับซึ่งตรงนี้ ผมมองว่าฝั่งธนด้วย character ที่แบบมีตรอกซอกซอย เยอะมากนะครับเลยขาดตรงนี้ไปมากๆนะครับหลายๆซอยไม่มีรถสองแถวนะครับบางซอยเนี่ยวินมอไซค์ก็ยังตั้งไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่เอกชนในการจัดตั้งวินมอไซค์เลยด้วยซ้ำ ผมว่าอุปสรรคหลักของอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องงบประมาณนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับท่าน รัฐมนตรีนะครับกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับที่ผมมองว่าปัญหาของเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเป็นหลักนะครับซึ่งจริงๆแล้วใช้งบประมาณน้อยมากในการแก้ไข ผมจะยกตัวอย่างครับ ว่าปัญหาเหล่านี้คืออย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยมีขสมกที่ดูรถเมล์มี เอ็ม อาร์ ที ที่รถดูรถใต้ดิน บี ที เอส ที่ดูรถไฟฟ้าใช่ไหมครับซึ่ง หน่วยงานเหล่านี้แยกตัวเป็นอิสระออกจากกันไม่มีหน่วยงานใดที่จะมาคุมหรือสั่งได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะคุมและสั่งหมดได้หรือเปล่านะครับ แต่แน่ๆคือผู้ว่ากทมไม่มีสิทธิ์ในการไปบริหารจัดการตรงนี้เลยจะตั้งสายรถเมล์ขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือผมมองว่าต้องกระจาย อำนาจให้กับส่วนท้องถิ่นไปแล้วก็รวมอำนาจมีองค์กรหนึ่งอย่างในฝรั่งเศสเนี่ยจะมี องค์กรหนึ่งชื่อว่า Régie Autonome des Transports Parisiens นะครับคือเป็นเขาเรียกว่าขนส่งมวลชนของปารีสนะครับ แล้วก็อย่างอังกฤษจะมี ที เอฟ แอล หรือ Transport for London นะครับซึ่งเป็นคนที่ดูทางรถไฟยาวกว่า สี่ร้อยสอง กิโลเมตรในเขต มหานครลอนดอนนะครับรวมถึงรถเมล์ที่ครอบคลุมถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า สายรวมถึงเรือเมล์ที่วิ่งในแม่น้ำเทมด้วยนะครับเขาก็ทำบัตร Oyster มาครับทำให้คนใช้ได้คล้ายๆบัตรแมงมุมที่รัฐบาลพยายามจะทำนะครับซึ่งทำไม่สำเร็จเพราะว่า ต่างบริษัทต่างมีผู้ว่าจ้างผู้จ้างเหมาของใช้บัตรโดยสารของตัวเอง อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เลสขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับว่าเป็นการจัดการที่ไม่ดีผมก็เลยอยากจะถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการท่านอธิรัฐนะครับที่เป็นตัวแทนกระทรวงคมนาคมมาตอบว่า มีหน่วย หน่วยงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง และมีแผนที่จะพัฒนาปรับปรุงรถโดยสารขสมกรถร่วมเอกชนรวมถึงระบบขนส่ง มวลชนขนาดเล็กอื่นๆเพื่อจะเชื่อมต่อกับเครือข่าย ของระบบรถไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที บ้างไหมครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นคำถามแรกครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับ ผมนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับให้มาตอบกระทู้ของท่านสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านช่วยมาสะท้อนปัญหาท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยของผู้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นฝั่งพระนครหรือฝั่งธนบุรีนะครับครับแล้วก็อย่างที่ท่านได้กล่าวมานะครับว่าปัญหาการบริหารจัดการเนี่ยเกิดขึ้นมายาวนานแล้วซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าโดยทางรัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราได้มีหน่วยงานหลักๆสองหน่วยงานที่จะ ตั้งขึ้นมาเพื่อมาดูแลรับผิดชอบนะครับก็คือหน่วยงานแรกก็คือกรมการขนส่งทางบกแล้วก็องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกซึ่งจะเป็น สองหน่วยงานหลักโดยกรมการขนส่งทางบกนะครับตอนนี้ ทางกระทรวงคมนาคมก็ให้เรียกว่าทำแผนปฏิรูปทั้งหมดเพื่อที่จะเชื่อมโยงปัญหาต่างๆเหมือนที่ท่านว่าว่าปัญหาในอดีตที่ว่าการทับซ้อนกันระหว่าง รถสายรองรถร่วมบริการต่างๆกับรถเมล์ต่างๆตรงนี้นะครับของเดิม กรมการขนส่งทางบกเราไม่ได้ดูทั้งหมดตอนนี้เราได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกมาเป็น regulator ใหญ่ ในการควบคุมจัดการไม่ว่าจะเป็น รถเมล์ขสมกเองต่างๆหรือรถตู้รถร่วมบริการรถกระป๋อที่ท่านกล่าวมาก็ต้องมาขออนุญาตแล้วก็ต้องมา ร่วมปฏิรูปด้วยกันว่าเราจะทำอย่างไรให้การเดินทางมันครอบคลุมมากที่สุดไม่ให้ทับซ้อนกันแล้วก็ป้อนผู้โดยสารไปยัง feeder ต่างๆให้มากที่สุด แล้วต่อมาก็คือของขสมกนะครับถ้าท่านได้ติดตามข่าวสารนะครับทางกระทรวงคมนาคมเองได้เสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับก็เสนอแผนฟื้นฟูของขสมกซึ่งในแผนฟื้นฟูดังกล่าวก็จะมีเรื่องของการปรับปรุงเส้นทางการเดินรถเมล์ใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะเน้นเป็นอย่างยิ่งก็คือเราจะเน้นเรื่องการเชื่อมต่อล้อรางเรือ ให้เป็นการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆทุกชนิดเชื่อมต่อไปยังจุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญสถานที่สำคัญในกรุงเทพทั้งฝั่งพระ พระนครหรือฝั่งธนบุรี หรือเป็นการลดความทับซ้อนเพราะที่ผ่านมาในอดีตถนนบางเส้นก็มีรถเมล์หลายสายวิ่งทับซ้อนกันตรงนี้เราก็ต้องมาปรับเพื่อลดความทับซ้อนแต่เราจะเสริมด้วยประสิทธิภาพให้จำนวนวิ่งเพิ่มที่มากขึ้นลดความทับซ้อนลดการแย่ง ลูกค้า เพื่อเพิ่มการบริการให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ทางขสมกในแผนฟื้นฟู ก็ได้เตรียมในเรื่องของการจัดหารถโดยสารใหม่เพิ่มขึ้นมา โดยจะเป็นในเรื่องของรถ อี วี รถไฟฟ้า ซึ่งจะช่วยในเรื่องของ มลพิษนะครับ จากแผนฟื้นฟูเองท่านนายกก็ได้มีข้อสั่งการนะครับ ให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณารายละเอียดของแผนฟื้นฟูขึ้นมานะครับ โดยท่านรองนายกอนุทินก็ได้เป็นประธานนะครับ แล้วก็ได้มีข้อสังเกตต่างๆ ซึ่งโปรเซสตอนนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ว่าเตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรีแผนแผนฟื้นฟูขสมก ซึ่งคาดว่าน่าจะเข้าคณะรัฐมนตรีได้ภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งจากแผนฟื้นฟูนี้ก็จะทำให้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตทั้งหมดก็จะได้แก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตเน้นย้ำไป ในอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะทางฝั่งธน เพราะเห็นท่านถามเจาะมาทางฝั่งธนว่า ทางฝั่งธนนี่เรามีการเชื่อมต่อ โดยปัจจุบันตอนนี้ในโดยทางกทมนะครับ ก็ได้มีการให้บริการรถโดยสารพิเศษ บี อาร์ ที หนึ่งเส้นทางก็คือจากสายสาทรราชพฤกษ์หรือสายช่องนนทรีราชพฤกษ์นะครับ ก็ให้เป็นบริการโดยสาร ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ขออนุญาตตอบคำถามแรกของสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผม
ครับ ขอเชิญครับครั้งที่สองครับทัพพิภพครับเชิญครับ
ครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับก็ ขอบคุณนะครับในคำตอบอันแรกก็คือมีประเด็นของก็เป็น มีเรื่องน่ายินดีสองอย่างที่ผมได้ได้ได้ฟังนะครับอันแรกก็คือได้ทราบความห่วงใยของท่านนายกและก็รัฐบาลในการที่ทำแผนปฏิรูประบบขนส่งสาธารณะของ น่าจะทั้งประเทศด้วยนะครับไม่ไม่น่าจะทำจากกทมอย่างเดียวนะครับและ เรื่องน่ายินดีอันที่สองนี้คือโอ้ผมฟังแล้วเออคำว่าปฏิรูปแผนปฏิรูปคำว่าปฏิรูปเนี่ยมันก็ฟังฟังก็ดูดีมันก็ไม่ได้เรื่องร้ายนี่ครับอันนี้ก็เป็นที่ชื่นใจนะครับว่าได้รู้ว่าคำว่าปฏิรูปมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ก็คำถามที่สองของผมนะครับก็คือจริงแล้วผมก็อยากเสนอแนะไปทางท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับว่า คือในฝั่งธนเนี่ยผมไปเดินบ่อยคือ ตอนนี้ทุกคนหน้าบ้านของเราก็คือเป็นถนนใช่ไหมครับเราจะสร้างประตูหน้าบ้านเราก็สร้างที่เป็นถนนแต่ถ้าเราลองไปดู ในชุมชนต่างๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็สร้างบ้านกันริมคลองหน้าบ้านเขาคือคลองใช่ไหมครับพอวันหนึ่งเนี่ย คลอง อ่าไม่ได้ใช้แล้วมามีถนนถนนก็ ชิงความเป็นพระเอกไปนะครับว่าเป็นเป็นเป็นเส้นทางสายหลักแล้วทำให้หลังบ้านเนี่ยหน้าบ้านเก่าเนี่ยคือหรือคลองเนี่ยทรุดโทรมไปเพราะไม่มีใครใช้แล้วก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครแคร์ว่าเป็นเป็นหน้าบ้านตัวเองนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไปค้นมานะครับไปทำข้อมูลค้นข้อมูลมาว่าโหผมก็เกิดไม่ทันนะครับเพราะผมผมอายุสามสิบเอ็ดปีแต่เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ย มีการใช้เรือเมล์สีเขียวนะครับแล้วก็ เรือเมล์สีแดงเนี่ยรองรับประชาชนที่สัญจรไปมาในเขตเมืองนะครับซึ่งเรือเมล์นี้แหละคือพระเอกของการขนส่งคมนาคมในกรุงเทพนะครับมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยความที่ขนส่งทางน้ำในกรุงเทพเนี่ยก็จะเหลืออยู่เส้นหลักๆนะครับก็คือเรือด่วนเจ้าพระยานะครับที่วิ่งจากนนทบุรีมา ไปสุดที่สะพานตากสินนะครับ ท่าน้ำสาทรนะครับเรือคลองแสนแสบนะครับที่มีคนใช้กว่า ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คนต่อวันเนี่ยที่วิ่งมาจากทาง บางกะปินะครับเข้ามาสู่เมืองเลยก็ได้ครับใจกลางเมืองซึ่งตรงนี้เป็นเส้นทางที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็มีเรือข้ามฟากอีกครับเชื่อไหมครับว่าเรือข้ามฟากเนี่ยคนใช้วันละแบบหนึ่งแสนคนนะ คือเยอะกว่า สิบเท่าของที่ผมได้เรียนไปก่อนว่าคนที่ใช้ บี ที เอส สถานีธนบุรีนะครับซึ่งจะจากตัวเลขตรงนี้ มองได้ว่ากรุงเทพมหานครที่เป็นเวนิสตะวันออกเนี่ยมีระบบโครงข่ายที่บรรพบุรุษของเรานะครับตั้งแต่รัชกาลที่ห้าได้ขุดคลองขุดต่างๆมาเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางโดยธรรมชาติเป็นไฮเวย์อยู่ดั้งเดิมแล้วก็อยากให้พัฒนาตรงนี้ขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับแล้วผมก็มองว่าอย่างตัวอย่างที่ผมเคยคุยกับอาจารย์ยานยงนะครับที่เขาตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับคือท่านก็ศึกษาเกี่ยวกับคลองลาดพร้าวซึ่งคลองลาดพร้าวเนี่ยก็มีการทำเป็นเส้นทางซึ่งคลองลาดพร้าวเนี่ยก็กำลังจะได้ข่าวว่ากำลังจะมีการเปิดใช้ในเร็วๆนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนลาดพร้าวนะครับคือ ผมก็มองว่า ผมก็มองว่าการขนส่งทางน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วผม ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยกับโครงการที่จะพัฒนาเป็นสวนสาธารณะอย่างคลองแสนแสบต่างๆเนี่ยคือผมมอง มองว่าประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยคนที่ใช้ประโยชน์โอเคอาจจะมีประชาชนบ้างครับแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการพัฒนาแถวคลองแสนแสบเป็นสวนสาธารณะสวนสาธารณะเนี่ยมันก็อาจจะไปเข้าข่ายกับ การเอื้อประโยชน์ให้บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ต่างๆก็เป็นได้นะครับดังนั้นผมคือขอแสดงจุดยืนไว้ตรงนี้นะครับ ท่านประธานครับก็ผมก็อยากจะสอบถามไปถึงท่านรัฐมนตรีนะครับว่ารัฐบาลและตัวท่านเนี่ยมี การวางแผนพัฒนาระบบขนส่งมวลชนทางน้ำอย่างไรต่อจากนี้นะครับโดยเฉพาะฝั่งธนบุรีมีการ มีแผนในอนาคตอย่างไรบ้างนะครับเพราะต้องเข้าใจว่าการพัฒนาขนส่งสาธารณะเนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของ ประชาชนนะครับแล้วก็ฐานะนะครับในแง่ของที่ว่าถ้าขนส่งสาธารณะสะดวกเนี่ยเขาก็อาจจะ สะดวกและถูกเนี่ยเขาอาจจะไปหางานที่ไกลกว่าแล้วก็มีมีรายได้ที่ดีกว่าได้นะครับมีโอกาสในการเปิดกว้างทาง ทั้งการศึกษาทั้งทางธุรกิจต่างๆได้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าการเปิด ระบบขนส่งทางน้ำหรือเรือเมล์เนี่ยมันจะทำให้คลองของเรากลับมาเป็นหน้าบ้านครับแล้วความสำคัญของคลองในเขตธนบุรีมันจะกลับมาความสวยงามจะกลับมาและผลประโยชน์ที่มีต่อประเทศชาติทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะกลับมาอีกครั้งครับ
ครับ ก็เชิญรัฐมนตรีครับ
ครับขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับต่อคำถามที่สองนะครับเรื่องแผนพัฒนาระบบการขนส่งทางน้ำนะครับก่อนอื่นก็ต้องกลับเรียนว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีทางรัฐบาลกระทรวงคมนาคมเองเราได้ให้ความสำคัญกับการขนส่งการบริการทางน้ำไม่แพ้ทางบกหรือทางรางเพราะ อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนกรุงในการจะหลีกหนีการจราจรที่ติดขัดได้นะครับโดยล่าสุดกระทรวงคมนาคมนะครับ ได้ให้ สำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรตอนนี้ศึกษาภาพรวม ภาพใหญ่คือทำแผนของกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดหรือ ดับเบิลยู แมป ขึ้นมา ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ของการขนส่งทางน้ำว่าเราควรจะพัฒนาอะไรก่อนอันดับระยะสั้นระยะกลางระยะยาวควรลงทุนตรงไหนบ้างตรงไหนเป็นจุดคุ้มทุนตรงนี้เราได้ ทำการศึกษาขึ้นมาคาดว่าภายในปีหน้าก็จะได้ผลการศึกษาที่เป็นชัดเจนแต่ในระหว่างนี้นะครับโดยกรมเจ้าท่าก็ได้มีการพัฒนาการขนส่งทางน้ำ มาตลอด นะครับต้องกลับเรียนว่าโดยกรมเจ้าท่าเรามีนโยบายนะครับปรับปรุงท่าเรือและยกระดับจากท่าเรือที่เป็นท่าเรือทุกวันนี้เป็นสถานีเรือหรือ Smart Pier ในอนาคตก็คือเป็นสถานีเรือที่เป็นสถานีเรือปิด เน้นเรื่องความสะดวกปลอดภัยแล้วก็รองรับตั๋วร่วมรวมถึงรองรับเรือไฟฟ้าที่จะวิ่งในเจ้าพระยาซึ่งก็จะเปิดบริการภายใน ปลายธันวานี้เดี๋ยวท่านนายกก็จะไปเปิดนะครับเป็นเรือไฟฟ้าที่จะวิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดยในแผนของกรมเจ้าท่าในปีหกสี่เนี่ยเราจะมีการปรับปรุงให้เสร็จหกท่าได้แก่ท่าช้างท่าเตียนท่าสาทรท่าบางโพท่าเกียรติกายท่าราชินี และที่อยู่ในแผนจะปรับปรุงให้เสร็จในปีหกหกอีกสิบสามท่า แผนปีหกเจ็ดอีกสิบท่าซึ่งทั้งหมดแล้วนะครับก็ตามลำดับความสำคัญโดยเราจะเน้นไปที่จุดเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส หรือขนส่งขสมก เป็นหลักหรือจุดที่ประชาชนใช้บริการกันอย่างมาก ผมขอมาโฟกัสลงที่ทางฝั่งธนที่ท่านบอกที่ทางกรมเจ้าท่าที่จะได้ทำก็จะมีทาง ท่าเรือปากคลองสานตรงนี้ก็จะเชื่อมกับ บี ที เอส สายสีทองที่จะกำลังดำเนินการอยู่นะครับซึ่งจาก สถานีคลองสานตรงนี้ก็ถือว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่ ให้พี่น้องฝั่งธนได้ใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะได้อย่าง สบายใจนะครับ ครับแล้วก็ต่อมาทางสถานีปากคลองสานถ้านั่งเรือข้ามฟากมาก็จะเป็นสถานีท่าเรือของกรมเจ้าท่าตรงนั้นเราก็ยังสามารถเชื่อมไปยัง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินไปยังทางหัวลำโพงได้นะครับสำหรับในพื้นที่ฝั่งธนที่ท่านกล่าวถึง ปัจจุบันนี้เราได้มีการเดินเรือหลักๆสองเส้นทางก็คือเส้นทางแรกก็คือหนึ่งคลองภาษีเจริญซึ่งอันนี้ก็มีการเดินเรือมานานแล้วตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประตูน้ำภาษีเจริญถึงซอยเพชรเกษมหกสิบเก้าจำนวนสิบห้าท่าระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสามท่าก็คือท่าเรือบางหว่าเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีบางหว่าท่าเรือเพชรเกษมสามสิบเอ็ดเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีเพชรเกษมสี่สิบแปด ท่าเรือเพชรเกษมสามสิบห้าเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีภาษีเจริญ แล้วท่าที่กำลังทดลองใช้อยู่ณปัจจุบันก็คือท่าเรือคลองบางกอกใหญ่ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองแล้วก็หาผู้ประกอบการคาดว่าก็น่าจะเปิดบริการให้เร็วๆนี้แล้วในอีกโครงการที่ทางเจ้าท่าเองแล้วก็กระทรวงคมนาคมได้ศึกษาอีกสองคลองที่จะเปิดเป็นเส้นทางเดินเรือให้บริการในทางฝั่งธนก็คือทางคลองบางกอกน้อยแล้วก็คลองมหาสวัสดิ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำให้พี่น้องชาวฝั่งธนได้รับความสะดวกสบายในการ เลือกโดยสารไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางรถหรือทางรางนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีให้บริการเรือโดยสารในคลองประดุงกรุงเกษมซึ่งล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านนายกก็ได้ไปเปิดเรือไฟฟ้าอย่างเป็นทางการนะครับตรงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ท่าเทวราชถึงสถานีหัวลำโพงจำนวนสิบท่าแล้วก็เหมือนอย่างที่ท่านกล่าวมาครับว่าเรายังมีการให้บริการเรือข้ามฟากในแม่น้ำเจ้าพระยาอีกยี่สิบสี่จุดซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทางกระทรวงคมนาคมโดยรัฐบาลเองนะครับก็คำนึงถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะเป็นหลักต้องการให้ทุกคนได้รับความสะดวกสบายความรวดเร็วแล้วก็ความปลอดภัยนะครับก็ขออนุญาตตอบคำถามที่สองครับ
ครับก็ขอบคุณ ท่านสมาชิกและก็ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านได้ใช้เวลาไป ท่านผู้ถามใช้เวลาไปเก้านาทีเศษท่านผู้ตอบใช้เวลาแปดนาทีเศษนะครับขอบคุณครับ